ครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ dungeon น้ำตกเดือดดาลซึ่งเป็น dungeon ใหม่นะครับโดยมีบอสนารากะแล้วก็ลูกน้องนะครับแนะนำว่าถ้าเราจะเข้า dungeon น้ำตกเดือดดาลเนี่ยนะครับก็ขอให้ทำพลังเอาไว้ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้โบนัสเพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่มป้องกันด้วยนะครับถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยเราอาจจะถูกลงโทษซึ่งก็จะเป็นการลดโจมตีลดป้องกันนะครับโอกาสที่จะไม่ผ่านดันนี้ก็ค่อนข้าง มากพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้มีต้นอ่อนนะครับที่เราจะสามารถช่วยฟาร์มเหรียญได้เนี่ยนะครับถ้าพลังไม่ถึงก็ลำบากนะในส่วนของบอสนารากะเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า monster ที่นิยมใช้นะครับดูจากตัวสถิตินะนะครับ ก็เป็นตัวคารัมบิชหรือตัวเลเวนไฟนะครับแล้วก็ตัวอาร์เจนหรือแวมไพร์ลมนะครับบัสเตสนะครับในส่วนของจินน้ำนะครับแล้วก็ฮานารินตรงนี้เนี่ยมันจะมีใน patch ของ เอ็น เอ เนาะยังไม่เข้าของ global นะครับอานาเวลนะครับแล้วก็ลูลูซึ่งเป็นผีน้อยน้ำตัวนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็เฮเลียนะครับ ตัวฮาปี้มืดนะครับแล้วก็นาโอมิซึ่งเป็นแมวลมนะครับ ตัวซูซูนะครับผีน้อยแสงแล้วก็แคสซี่ซึ่งเป็น cowgirl มืดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ในสถิติแล้วเนี่ยสิบอันดับที่นิยมใช้นะครับโดยอันดับแรกเนี่ยนะครับให้เราเลือก monster ที่มีสถานะเมิน การป้องกันหรือทะลุ buff นั่นเองนะครับก็คือตัวเลเวลไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าในการที่จะปั้นเลเวลไฟเพื่อมาเข้านารากะเนี่ยบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันต้องใช้เดวิลมอนเยอะพอสมควรนะแล้วก็ใช้เงินในการอัพ skill ค่อนข้างเยอะนะครับก็เรามาที่ในส่วนของแคสซี่หรือคาวเกิลก็ได้นะครับก็เป็นตัวที่ยิงทะลุ buff ได้เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ก็คือแมวธาตุน้ำนะครับ โอเคนะครับส่วน damage ตัวที่สองเนี่ยบางคนก็จะใช้ damage สองตัวนะก็คืออาจจะเป็นนาโอมินะครับแล้วก็ฮาร์ปี้มืดนะครับแล้วก็ตัวแวมลมนะครับซึ่ง damage ค่อนข้างจัดจ้านพอสมควรนะในส่วนของบอสนารากะเนี่ยเราต้องมันจะมีการโจมตีหนักพอสมควรก็หลายๆคนก็จะต้องมีอะไรครับมีในส่วนของการป้องกันก็คือใช้จินน้ำในการกางโล่ป้องกันจินน้ำนกแก้วน้ำหรือไพโอเนียเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกางโล่ป้องกันแต่ผมดูแล้วเนี่ยในส่วนของจินน้ำและก็ไพโอเนียเนี่ยก็น่าน่าสนใจทั้งคู่เราอาจจะมีในทีมทีมหนึ่งก็มีจินน้ำอีกทีมหนึ่งมีไพโอเนียอีกทีมหนึ่งเป็น damage นะสองตัวส่วนตัว heal เนี่ยก็แนะนำว่าให้มีทุกตัวเลยทุกทีมเลยนะครับเพราะว่า บอสนารากะค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในการโดน skill ของบอสนารากะบาง skill เนี่ยนะครับจะต้องนะครับ heal ให้ เอช พี เต็มถึงจะปลด skill ได้นะครับ มาดูนิดนึงนะครับ skill ที่แนะนำนะครับสำหรับ monster ที่จะเข้ามาสู้กับนารากะนะครับซึ่งเราอาจจะต้องนะครับเตรียม monster พอสมควรนะครับหนึ่งก็มี skill ที่โจมตีทะลุ buff นะครับก็แนะนำว่าอย่างที่บอกมี Cowgirl หรือไม่ก็เป็นเลเวลไฟนะครับแล้วก็ skill เพิ่มโจมตีนะครับตัวนี้ที่เพิ่มโจมตีก็มีจินน้ำนะครับที่เพิ่ม skill เพิ่มโจมตีได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับฟื้นฟู เอช พี เนี่ยถ้าแนะนำที่ดีที่สุดก็คือร่มน้ำแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็เอาผีน้ำผีน้อยน้ำหรือผีผีน้อยที่เป็นธาตุแสงก็ได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นตัวนกแก้วน้ำนะครับหรือไพโอเนียนะครับซึ่งเป็น ตัวกลางโล่เหมือนกับจินน้ำนะครับแต่ว่า heal ให้ด้วยแล้วก็ล้าง buff ได้ด้วยนะครับในขณะที่ตัวจินน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะกางโล่ป้องกันแล้วก็เพิ่ม buff โจมตีด้วยเหมือนกันนะครับโอเคครับต่อไปเป็น skill เกี่ยวกับ ซี ซี ซึ่งเป็น skill ที่ทำให้ ตัวลูกน้องของนารากะซึ่งออกมาเนี่ยก็กางโล่ป้องกันนะครับเอาไว้เรียบร้อยในการปลดโล่ของลูกน้องนารากะเนี่ยใช้ skill ซี ซี นะครับถ้าเกิดใครเป็น คลิปเนี่ยก็จะ สะดวกนิดนึงเพราะว่าคลิปมี skill ที่เป็น ซี ซี ทั้ง skill หนึ่ง skill สองและ skill สามในธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลมเลยดังนั้นเนี่ยตัวคลิปก็มี skill ซี ซี อยู่แล้วแต่ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเอาไม่ทันเพราะ monster มาทีเป็นสิบตัวเนาะเราก็อาจจะเอา monster ที่มา ซี ซี ในส่วนของลูกน้องนารากะเนี่ยก็แนะนำว่ามันเป็นตัว แฟงเกนน้ำก็ได้เพราะว่า skill หนึ่งและ skill สองเนี่ยเนี่ยก็เป็น ซี ซี ทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ยตัวตัวแฟงเกิลน้ำก็ถือว่าเป็นตัวที่นะครับแนะนำสำหรับงานนี้เลยโดยเฉพาะนะเอามาสลับเฉพาะตัวตอนลูกน้องนารากะมาพอลูกน้องนารากะหมดเนี่ยก็สลับเปลี่ยนก็ได้ นะครับหรือในส่วนของตัว Cowgirl นะครับ skill ที่สองนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่โจมตีรุนแรงก็สามารถที่จะจบในส่วนของ ตัวลูกน้องได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลงนารากะกัน ทีมที่ผมได้เตรียมไว้ก็คือคาวเกิลมืดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ยิงทะลุ buff นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พริษไฟนะครับเราก็เอาไว้ในการ heal แล้วก็ใส่อมตะ เป็นการปลดเอฟเฟกต์ของบอสด้วยนะครับส่วนจินน้ำเนี่ยเอาไปใช้กางโล่นะครับเกราะน้ำแข็งเสร็จแล้วเราก็ จะเป็นการ buff เพิ่มโจมตีด้วยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราโดนอาการ fear นะครับหรือ skill fear ของตัวบอสเนี่ยทำให้เราถอยอัตโนมัติเลยที่เป็นสีม่วงนะครับ โอเคแล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆนะตอนนี้เราตีเข้านะ นะครับแล้วก็พยายามนะครับถ้าเกิดเรามีจินไฟสองตัวเนี่ยคนละทีมนะก็สลับกันกางโล่เพื่อป้องกันนะครับให้เรามีโล่อยู่ตลอดเวลา นะครับ หลังจากที่นารากะกระโดดกระแทกลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเด้งออกนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเลือดเราลดนะแล้วไม่มีโล่นะครับเราไม่สามารถฮิวได้ยี่สิบวินาทีนะครับตอนนี้อยู่ในสถานะเกล็ดมังกรนะครับก็คือมีการทนทานเมื่อเราโจมตีได้ในระยะ หนึ่งเนี่ยนะครับตัวเกราะมันแตกเนี่ยเราก็สามารถที่จะโจมตีปกติได้เลยนะฮะ ก็พยายามอัด damage ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เลือดมันลดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย skill ลดเกราะหรือ skill เจาะเกราะเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดมีร่มน้ำเนี่ยจะเจาะเกราะเลเวลสองเลย หลังจากที่นารากะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าจะปล่อยลูกน้องออกมานะครับ ระหว่างนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของแฟรงเกนน้ำนะครับ เพราะแฟรงเกนน้ำ skill ที่ หนึ่ง และ สองเนี่ยจะเป็น skill ซี ซี ก็คือ stun นะครับ stun ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเอา monster ตัวอื่นมาใช้ก็ได้นะครับ แช่แข็งก็ได้นะครับ น็อกดาวน์ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะ ก็มีหลายตัวแต่ว่าที่ใช้แฟรงเกนน้ำเพราะว่ามันมี สอง skill ซึ่งทำให้เกิดผล ซี ซี ทำให้เกราะของลูกน้องของบอสเนี่ยแตก สังเกตดูนะฮะ เดี๋ยวดู เนี่ย พอใช้ skill สักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับ เกราะแตก นี่ยังมีเกราะอยู่นะ เนี่ยปุ๊บกระโดดกระแทก อ่าไม่แตกนะฮะ โอเค อ่ะ แตกแล้ว โอเค ไปต่อนะครับ ไปต่อ เนี่ย เนี่ย แต่มันมาเยอะไง บางทีเราไม่ทันนะครับ ก็พยายามนะครับ ตัวคลิปเองเนี่ยก็เป็นนะครับ เป็น skill หนึ่ง skill สอง skill สาม ของธาตุน้ำนะครับ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟเนี่ย ก็เป็น ซี ซี อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่เล่นคลิปก็ถือว่าจะได้เปรียบตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนคีน่ากับออเบียก็มี skill ลักษณะเดียวกันนี้เหมือนกัน แช่แข็งก็ได้นะครับ ก็ปลดเกราะของลูกน้องบอสเหมือนกัน ระหว่างนี้บอสจะทำการโจมตีเป็นวงกว้างนะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงหาพื้นที่ว่างๆ อย่าไปที่ที่มีกองไฟนะ อ่ะรวมกลุ่มกันแล้วก็กางโล่เพื่อนทุกคนได้หมดนะครับ ตรงนี้ถ้าทีมที่หนึ่งมีจินน้ำกางโล่ ทีมที่สองมีนกแก้วน้ำนะครับ หรือมีในส่วนของไพโอเนียเนี่ย ก็สามารถที่จะสลับกันกางโล่ได้ โล่ของจินน้ำช่วยในการ buff เพิ่มโจมตี โล่ของไพโอเนียเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการฟื้นฟูต่อเนื่อง ทำให้เรามีเลือดเต็มตลอดเวลา เพราะ skill ของนารากะเนี่ยจะมีผลว่าถ้าเกิดติด skill ของนารากะแล้วเนี่ยนะครับ มีเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยตัวในส่วนของอพอเลือดเต็มแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการปลดเอฟเฟกต์ในตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะครับ หาตัว heal แรงๆไว้ด้วยนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมมีประมาณ สาม คลิปให้ดูนะครับ ไอ้คลิปนี้ผมใช้ในส่วนของคาวเกินมืดนะครับ เอามาดูคลิปที่สองกัน โอเคอ่ะไปกันต่อนะครับ คลิปนี้ผมใช้ฮาร์ปี้มืดนะครับ ผีน้อยน้ำ เมื่อสักครู่ผมใช้พิษไฟใช่ไหมครับ แล้วก็จินน้ำเหมือนเดิมนะ เพราะต้องมีเกราะเนาะ ถ้าไม่เอาจินน้ำอย่างที่บอก จินน้ำเนี่ยนะครับ ก็ใช้ในส่วนของไพโอเนียหรือนกแก้วน้ำก็ได้นะ หรือให้มีคนละตัวในสองทีมแล้วสลับกันกางใส่เกราะนะครับ ก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยแทบจะอมตะ เราโดน fear อีกแล้วตอนนี้ พอโดน fear ปุ๊บเนี่ยเราก็จะถอยอัตโนมัติ ถ้าเกิดนารากะโจมตีเนี่ยเราก็ป้องกันไม่ได้เลยนะ อ่ะโอเค ได้ละกางโล่ละ เพื่อนเขาถอยไปนิดนึงเขาก็เลยไม่ติดโล่เรานะฮะ อ่ะ skill นี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อ่า ก็ตีเข้าไปนะครับ รอบนี้เนี่ยจะเกิดเกล็ดมังกรนะครับ ทำให้นารากะเนี่ยโจมตีเข้ายาก ตรงเนี้ยสำคัญก็คือต้องมีตัวทะลุ buff นะครับ พอมันล้มแล้วเนี่ยก็ตีได้เลยตามปกตินะครับ โอ้ นะครับ ตัวฮาร์ปี้มืดก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องกลับมาที่แท่นบูชาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาในส่วนของแฟรงเกนน้ำเข้ามาแทนตัว damage ก็ได้ โอเค แล้วเราเข้าไปเลย อ่า ลงมานะครับ ลองดูนะ ตอนนี้ เอ่อ มันมีโล่หมดนะครับ สังเกตเป็นโล่น้ำแข็งขาวๆนะครับ พอกระแทกปุ๊บโล่หาย โล่หายมันไม่ตายนะ ก็แค่โล่หาย แล้วก็ตีให้ตายนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็ปลดต่อ โอเค บางตัวเนี่ยมันก็หลุดเอฟเฟกต์นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค มาเรื่อยๆเลยนะ สังเกต ถ้าเกิดเอาคลิปอย่างเดียวไม่เอามอนที่มีอะไรครับ มีสถานะ ซี ซี เนี่ยนะครับ บางทีเอาไม่อยู่นะ เพราะลูกน้องบอสมากันเยอะเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยตัวจินน้ำก็สแปมในส่วนของ skill ก็ได้นะครับ ในเมื่อไม่มีเกราะแล้วก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ โอเค หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตัวหลักของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแท้งเป็นคิเบล่าเนี่ยอาจจะเอาไม่ต้องใช้ในส่วนของไฟเกนน้ำก็ได้ เพราะมันมียั่วยุนะ ซึ่งเป็น ซี ซี เหมือนกันนะครับ แต่เป็นแค่ skill เดียวนะ นะครับ อืม อ่ะ โอเค บอสลงมาละ เราไปรวมทีมแล้วก็อย่าไปอยู่ที่กองไฟ กองไฟทำให้ติดเผาไหม้นะครับ ทำให้ตายได้ง่ายๆเลยทีเดียว เนี่ยสังเกตเรา เอ่อ อยู่รวมกันนะครับ กระแทกออกมา ถ้าเรามีโล่เราก็ไม่ต้องกลัวเลือดลดนะครับ ตอนที่ เอ่อ บอสกระแทกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราเลือดลดเนี่ยเราฮิวไม่ได้ ยี่สิบ วินาทีเนาะ โอเค ก็ตีไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวเลขที่ขึ้นเข้าไปเนี่ย เพราะว่ามันทะลุบัฟไง นอกนั้นก็ไม่ค่อยเข้านะฮะ โอเค ไปกันต่อครับ โจมตีอย่า อย่าหยุดนะครับ โอเค เรียบร้อยในตัวที่สองนะฮะ คลิปที่สองนะ อีกรายการหนึ่งจะให้ดูว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถกันแท่นบูชาได้หนึ่งแท่นนะครับ คือมันมีสามแท่นเนี่ย เรากันได้แค่สอง เราสามารถที่จะผ่านบอสได้ไหมก็ผ่านได้นะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมั่นใจนะครับ คิดว่า damage แรงพอเนี่ยผ่านได้แน่นอน บังเอิญว่าตีลูกน้องบอสไม่ตายทั้งหมดเนี่ยมันเผลอไปทำแท่นบูชา อ่า พลังเนี่ยก็ทำให้เสียโดมไปหนึ่งโดมนะครับ ทำให้นารากะเนี่ยก็อัปเกรด ultimate ของตัวเองไปนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ ก็มีคุณอินดี้เนี่ยห้าแสนกว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ เอ็น เอ แล้ว ตอนนี้เขามาอยู่ที่ Global เนี่ยเขาก็เกือบ ห้าแสน แล้วล่ะนะครับ มีคุณแป้ง The First แล้วก็มีผมนะครับ ตัว Dark Angel นะฮะ โอเค ลุยกันต่อนะครับ โอเค อ่ะ ทีมนี้ผมใช้คาวเกินมืดนะครับ พลิดไฟนะครับ โอเค เปลี่ยนนะครับ ไปเป็นฮาร์ปี้นะครับ แล้วก็พลิดไฟ แล้วก็กินน้ำนะครับ อ่ะ ลองดูครับ อ่ะ หลบให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะโดน อันนี้เราโดนเฟียแล้วนะครับ เกิดอาการหวาดกลัว โอเค หลบนะครับ อย่าให้โดนในส่วนของ เอ่อ กองไฟนะ เพราะว่าเราจะติดเผาไหม้นะครับ รวมกลุ่มเสร็จแล้วเราก็ทำการกางโล่ได้เลย โอเคครับ นี่ ที่ผมสลับกับคุณแป้งนะครับ ก็คือทางคุณแป้งเนี่ยมีไพโอเนีย ก็ทำการใส่เกราะนะครับ พยายามให้มีเกราะอยู่ตลอดเวลาทำให้เลือดเราไม่ลดนะครับ โอ้ ต้องระวัง ต้องหลบ ถึงมีเกราะก็ต้องหลบนะครับ skill บาง skill เนี่ย นี่กระแทกลงมาทำให้เรากระเด็นออกนะครับ อืม นะ ตรงเนี้ย ถ้าอย่างที่บอกนะ ถ้าเราเลือดลดเนี่ยนะครับ เราสกิลไม่ได้นะ แต่เรามีเกราะเราก็ไม่ต้องกลัวเลือดลด อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆครับตรงนี้ ตีไปเรื่อยๆ ใครที่มีทะลุ buff ก็จะทะลุตรงนี้จะได้เห็นตัวเลขตรงนี้นะฮะ ตรงนั้นเราก็จะเห็นนะครับ ต้านทาน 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 หลบ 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 นะฮะ ภูมิคุ้มกัน คือบอสนาฬิกามีหลาย skill มากนะครับ ทีนี้หลุดละก็ตีได้เลย พยายามตีให้มากที่สุดนะครับ ตีให้มากที่สุดเพื่อว่าตัวบอสนาฬิกาเนี่ยนะฮะ เราจะได้จบได้เร็วขึ้นนะครับ พยายามให้ถึงหกนะ นะครับ อ่า นี่หกหลอดละนะครับ บอสจะโดน ถ้าโดน skill พวกลด buff นะฮะ ลดป้องกันอะไรพวกเนี้ย เกจของ ultimate มันก็จะลดลงนะ มันจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวลด buff เนี่ยก็จำเป็นนะครับ ตัวลดเกราะเนี่ย ตัวเกราะเนี่ยจำเป็นนะครับ เช่น ตัวร่มน้ำก็จำเป็นนะครับ ตัวฮาร์ปี้นะครับ ก็ลดเกราะเลเวลหนึ่งนะครับ ตัวร่มน้ำลดเกราะเลเวลสอง อ่ะ มาดูต่อนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นในส่วนของ อ่า ออเบีย ถ้าเป็นธาตุลมเนี่ย ก็มี skill ลดเกราะเลเวลหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ หลบนิดนึง โอเคนะครับ น่าจะผ่านตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา ถ้าไม่ทันเราสามารถ ulti ได้เลยนะตรงเนี้ย นะ ตีไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าบอสมันติดนะ มันไม่ผ่านแล้ว โอเค ทีนี้เราก็โอเค stun ต่อเลยครับ กระแทกนะครับ แล้วก็ปลดเกราะ นี่ปลดเกราะหลุดมาแล้วนะฮะ เหลือตัวสุดท้ายอยู่ตัวหนึ่งที่ยังมีเกราะ โอเค ปลดเรียบร้อย ปลดเรียบร้อยนะครับ ก็ตีนะผ่านนะครับ โอเค สังเกตว่าทางฝั่งด้านขวามือนะครับ รู้สึกว่าแท่นบูชาจะแตกนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นตัวฮาร์ปี้กลับมานะครับ แท่นบูชาจะแตก ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราเสียแท่นบูชาไปหนึ่งนะครับ ทั้งสองทีมที่เหลือตรงนั้นน่ะ ก็จะต้องไปอยู่ในแท่นที่หนึ่งทางฝั่งนู้นนะครับ อ่า นี่เราเสียไปหนึ่งแท่นนะครับ ก็ยังพอจะผ่านได้ถ้า damage เราพอ เนื่องจากตอนเริ่มต้นเราตี อ่า บอสเนี่ย damage ลดลงมาเหลือ เอ่อ หกหลอดละเลือดเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยเราก็เหลืออีกไม่ ไม่เยอะละ ก็ลองดูครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับเป็นฮาร์ปี้กลับมานะครับ แล้วก็เอาจินน้ำเนี่ยนะครับมาเตรียมกลางโล่เหมือนเดิมนะครับ รวมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ตีบอสเลยนะครับ บอสติดสถานะเกล็ดมังกรอีกรอบนะครับ ระหว่างนี้เราพยายามนะครับ ให้มีเกราะอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสังเกตว่าผมกับคุณแป้งเนี่ยก็จะสลับกันกลางโล่นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดนะ นะ สลับกันสักระยะเวลาก็กดได้เลย แล้วก็ตีเรื่อยๆ ตอนนี้สบายละนะไพโอเนียเนี่ยนะครับฮิลได้ด้วยแล้วก็เกราะได้ด้วย กินน้ำเนี่ยนะครับในส่วนของเกราะแล้วก็ buff โจมตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของลดการโจมตีด้วยนะครับ ถ้าเป็น skill ที่สองเนาะอืมโอเคแล้วตีไปเรื่อยนะฮะอ่าอันนี้ก็มีเกล็ดมังกรอีกรอบนะครับ ถ้าไม่มีตัวทะลุ buff เนี่ยจะเข้าทีละหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีตัวทะลุ buff เนี่ยนะก็อาจจะเข้าตัวเลขที่สูงขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวเลเว่นนะครับ เป็นตัวที่เขานิยม แล้วก็คาวเกิลนะครับ มีไว้อย่างน้อยในทีมในสองทีมเนี่ย มีสักสองทีมที่มีตัวลดตัวไม่สน buff นะครับ ทะลุ buff เนี่ยนะครับ แล้วอีกทีมมันก็เป็นตัว damage ล้วนๆก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยผ่านนะครับ ต่อให้เหลือสองโดมหรือสองแท่นบูชาก็ผ่านได้นะครับ โอเคมาดูของหน่อยว่าเราได้อะไร เราได้โล่นะครับที่เป็น เอช พี นะครับ แล้วก็ออฟอาจจะไม่ดีนะครับ แล้วก็มีสองช่องนะครับ อัญมณีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เราช่วยกันกดติดตามช่อง Thai Warrior นะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเนี่ยก็อย่าลืมตอนที่เราเติมตังเนี่ยนะครับ ก็ให้กดรหัสแป้ง หนึ่งเก้าแปดสี่ พี เอ เอ็น จี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ